ประเพณีการกวนข้าวทิพย์เป็นพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ที่สอดแทรกเข้ามาในพิธีกรรมของพระพุทธศาสนา ซึ่งถือเป็นพระราชพิธีที่กระทำกันในเดือน 10 มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี และได้รับการฟื้นฟูอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่ 1 และมาเลิกราไปในสมัยรัชกาลที่ 2 และรัชกาลที่ 3 และมาได้รับการฟื้นฟูอีกครั้งในรัชกาลที่ 4 เป็นต้นมา ปัจจุบันนิยมทำกันในทุกภาคของประเทศไทย โดยภาคกลางนิยมจัดทำกันในวันวิสาขบูชา แต่ในภาคอีสานนิยมทำกันในวันก่อนออกพรรษา 1 วัน คือวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 จากความเชื่อในครั้งพุทธกาลที่นางสุชาดาปรุงข้าวมัทุปายาสถวายพระพุทธองค์ ก่อนจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือกันว่าข้าวมัทุปายาสเป็นของทิพย์ของวิเศษ เมื่อทำขึ้นจึงเรียกว่าข้าวทิพย์ ชาวบ้านจะพร้อมใจกันทำในเทศกาลออกพรรษา ถวายพระสงฆ์เพื่อเป็นการสักการะบูชา ถ้าใครได้รับประทานจะเป็นสิริมงคลกับตนเอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ การกวนข้าวทิพย์ต้องอาศัยแรงศรัทธา แรงใจ ความสามัคคีพร้อมเพรียงกันจากชาวบ้าน จึงจะสำเร็จลงได้ มูลเหตุที่ทำให้วันออกพรรษาเพื่อถวายเป็นเครื่องสักการะบูชา และรับเสด็จพระพุทธองค์ที่เสด็จจากจำพรรษาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ณ วัดพิชัยพัฒนาราม ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เป็นอีกหนึ่งวัดที่ยังคงอนุรักษ์ประเพณีกวนข้าวทิพย์และทำสืบต่อกันมาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง โดยมีพระครูปริยัติปัญญาธร เจ้าอาวาสวัดพิชัยพัฒนาราม เจ้าคณะตำบลวังชัย ร่วมกับชาวบ้านบ้านวังชัย ที่ประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์ การกวนข้าวทิพย์โดยปกติกวนในวัด วัดที่จะกวนต้องเตรียมการหลายอย่างดังนี้ 1. สถานที่ บริเวณที่จะกวนข้าวทิพย์อาจจะทำเป็นปรัมพิธี โดยโยงด้ายสายสิญจน์จากพระประธานมายังปรัมพิธี ซึ่งวงด้ายสายสิญจน์เป็นสี่เหลี่ยม มุมทั้งสี่ตั้งฉัตรเจ็ดชั้น ขันหมากเบงเป็นเครื่องสักการะบูชา 2. อุปกรณ์การกวนข้าวทิพย์ได้แก่ เตา ฟืน กระทะ ใบบัว ไม้พาย 3. เด็กหญิงพรหมจารียังไม่เป็นประจำเดือนนุ่งขาวห่มขาว กระทะละสองคน แล้วแต่จะกวนที่กระทะ 4. วัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบ ปกติวัตถุดิบเป็นส่วนประกอบสำคัญ ซึ่งใช้ในการกวนข้าวทิพย์ที่ชาวบ้านนำมารวมเตรียมไว้ จะประกอบด้วย น้ำนมข้าว ข้าวเม่า มะพร้าว น้ำอ้อย น้ำตาล แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งสาลี ถั่วลิสง ถั่วเหลือง ถั่วเขียว เผือก งา มันเทศ มันสาคู น้ำผึ้ง ฟักทอง ข้าวตอก นมสด นมข้น เนย กล้วย ข้าวโพด ใบเตย น้ำลอย ดอกมะลิ พืชหรือผลผลิตจากพืชทุกชนิดที่ใช้ทำขนมได้ นำมากวนรวมกันเป็นข้าวทิพย์ได้ บางแห่งเรียกว่าข้าวสัมปปิ หมายถึงการนำของหลายอย่างมารวมกันจนแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร 5. เตรียมของทุกอย่างให้พร้อมที่จะกวน เช่น มะพร้าวก็คั้นเอากะทิ ถั่วต่างๆ คั่วแล้วบดให้ละเอียด เผือกมัน ฟักทองนึ่งให้สุกบดเตรียมไว้ ใบเตยโขลกให้ละเอียด กรองเอาน้ำ นำของทุกอย่างมาผสมกัน ส่วนน้ำตาลน้ำอ้อยจะใส่ทีหลัง อัตราส่วนนั้นจะมีผู้ชำนาญการคอยดูแลว่าจะใส่อะไรมากน้อยเพียงใด เพราะแต่ละวัดจะกวนจำนวนมากหลายกระทะ นอกจากถวายพระสงฆ์แล้ว ยังต้องให้พอแจกจ่ายกันทุกครัวเรือนในหมู่บ้าน และผู้ที่มาร่วมงานเพื่อเป็นสิริมงคล เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว พิธีการจะเริ่มประมาณ 4 โมงเย็นของวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 โดยเริ่มด้วยพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบทอิติปิโส เด็กหญิงพรหมจารีจะลุกไปยังบริเวณพิธีกับผู้เชี่ยวชาญ ส่วนคนอื่นจะเข้าไปไม่ได้ เด็กหญิงจะเป็นผู้เริ่มทำทุกอย่าง ตั้งแต่ก่อไฟ ยกกระทะขึ้นตั้งเตาไฟ แล้วเริ่มกวน กวนไปประมาณ 10 นาที ก็เป็นการเสร็จพิธีการ หลังจากนั้นชาวบ้านจะช่วยกันกวน โดยผลัดกันตลอดเวลา แต่ละกระทะจะใช้ประมาณ 30-40 นาที ถ้ากระทะใหญ่อาจใช้เวลามากขึ้น ขณะกำลังข้นก็จะใส่เนย ข้าวเม่า น้ำตาล น้ำอ้อย พอสุกได้ที่ ข้าวจะออกเป็นสีน้ำตาลไหม้ แล้วนำไปเทลงถาดที่เตรียมไว้ และโรยหน้าด้วยถั่วงา วันรุ่งขึ้นเป็นวันพระ มีการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ถวายข้าวทิพย์แด่พระสงฆ์ และแจกจ่ายแบ่งปันให้ผู้ที่มาร่วมงาน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อิ่มบุญกันทั่วหน้า เป็นอันเสร็จพิธี ประเพณีกวนข้าวทิพย์แม้จะเป็นพิธีการของพราหมณ์ แต่ก็นำมาประยุกต์กับวิถีพุทธได้อย่างลงตัว สามารถเสริมศรัทธา การเสียสละ ความสามัคคีในชุมชนได้อย่างดี จึงเห็นสมควรที่คนรุ่นหลังจะช่วยกันหนุนเสริมให้มรดกแห่งปัญญาธรรมนี้ควรอยู่สืบไป